สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนำโดย ดรณัฐพล อัคคกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และคุณจุงแจมุน ประธานภูมิภาคเอเชียสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้และประเทศพันธมิตรทั่วโลก ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่ององค์กรและบุคลากรในด้านต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนกับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง ภายในงาน World Health and Beauty สองพันยี่สิบสอง ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะ และหนึ่งในบุคคลที่ถูกได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล Asia Star Award คือ คุณเนติทัศน์ชินอ่อน Medical Director of Pavicon Clinic ไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นายแพทย์เนติทัศน์ชินอ่อนครับ เป็น Medical Director ของ Pavicon Clinic และก็อยู่ในเครือของ บี อี คิว Group ครับผม รางวัล The Best International Innovative Hair Transplant Academy of Asia Star Award ครับ เป็นเกียรติและตื่นเต้นมากครับ เป็นที่ได้รับความเล็งเห็นว่าเรามีความสามารถที่จะได้รับรางวัลนี้ครับผม แน่นอนครับ บี อี คิว Group ของเราไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาและสรรหานวัตกรรมนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้รับบริการได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด ตอนนี้เราก็มีนวัตกรรมที่เป็น automate นะครับในการปลูกผม คือเราสามารถปลูกผมเจาะกราฟผมโดยใช้เครื่องมือแค่เครื่องมือเดียว ไม่มีการทำลายรากผมเกิดขึ้น ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากนวัตกรรมนี้จะทำให้คนไข้หรือผู้ได้รับบริการภาคพึงพอใจอย่างสูงเลยครับ อ่านอกจากผลลัพธ์ที่ได้ดีมากแล้วนะครับ เรื่องของการพักฟื้น การดูแลตัวเองหลังปลูก พวกนี้จะง่ายและก็ลดลงอย่างแน่นอนครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกว่า บี อี คิว Group ของเราเนี่ยไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาและสรรหานวัตกรรม ดังนั้นตอนนี้เราก็ยังมองอยู่ว่าเราจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เพื่อจะช่วยให้คนที่มาปลูกผมเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เซลล์บำบัดเข้ามาช่วยนะครับ หรือเป็นการใช้ เอ ไอ ทั้งหมดในการปลูกนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์และได้ความ เป๊ะของผู้ใช้บริการครับผม ถูกต้องครับในส่วนตัวเป็นคนดูแลเกี่ยวกับ Pavicon Clinic และสถาบันการสอน Pavicon Academy ด้วยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือนอกจากจะบริการการปลูกผมแล้วเนี่ยเรายังให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ เป็นแพทย์ เป็นคนทั่วไปนะครับ ต้องการความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนังศีรษะเส้นผม ต้องการรู้ปัญหานะครับ เราสามารถสอนให้เหมาะกับบุคคลเหล่านั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราเป็นเจ้าของ hair spa หรือซาลอนนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะไปดูแลผู้ใช้บริการของเราให้ตรงจุดนะครับ อย่างเช่นว่าเขามีปัญหาแบบเนี้ยผมร่วงแบบเนี้ยเราสามารถที่จะแนะนำได้ตรงจุดมากกว่าการที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วไปให้บริการครับผม โดยส่วนตัวก็ดูแลเรื่องของการติดต่อการเรียนพวกนี้อยู่แล้วครับ ดังนั้นใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามได้เลยครับที่ Facebook Fanpage ครับผม เพจชื่อ Pavicon Academy นะครับ ตัวเองจะเป็นคนตอบเองครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ